Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. As you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ สิบสอง ตอนที่ สามสิบ เรื่องราวเกี่ยวกับนักผจญภัยคนนั้นในเมืองบริสซึ่งเป็นที่ตั้งของดันเจียนแห่งเดียวในอาณาจักรเอลมาน guild master ของเมืองแห่งนั้นได้นำของมาถวายแก่เขาที่เป็นพระราชาของอาณาจักรนี้และของที่ว่านั้นก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วมันเป็นของขวัญจากนักผจญภัยผู้นั้นเมื่อได้เห็นสิ่งนั้นเจ้าหญิงก็ตกตะลึงและหลงไหลกับความล้ำค่าของมันองค์ราชาเองก็เข้าใจได้ถึงความรู้สึกนั้นในฐานะกษัตริย์นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นอะไรแบบนี้ guild master ของเมืองบริชบอกว่านี่คือของถวายที่นักผจญภัยผู้นั้นมอบให้แก่กษัตริย์แห่งเอลมานองค์ราชาจึงตอบกลับไปว่าข้าก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายขนาดนั้นอีกอย่างข้าก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเฟนริวเป็นอสูรรับใช้เลยนะสำหรับองค์ราชานั้นคิดว่าคุณค่าของบุคคลที่สามารถนำอสูรในตำนานอย่างเฟนริวมาเป็นอสูรรับใช้ได้นั้นช่างเป็นบุคคลที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ตอนแรกองค์ราชาคิดว่าต้องการให้เขาย้ายเข้ามาในประเทศแห่งนี้แต่จากจดหมายของกษัตริย์เลออนฮาร์ดแล้วทำให้ราชาแห่งเอลมานรู้ตัวก่อนที่จะทำผิดพลาดไปหากองค์ราชาแห่งเอลมานทำให้เฟนริวโกรธประเทศนี้คงจะตกอยู่ในอันตรายหากองค์ราชาผิดพลาดไปเขาอาจจะได้เป็นองค์ราชาองค์สุดท้ายของประเทศแห่งนี้แล้วก็ได้องค์ราชากล่าวถาม guild master หรือคุณทิสตันว่านี่เป็นของที่นักผจญภัยที่ชื่อมุโคดามอบให้แก่เรางั้นเหรอข้าได้ยินว่านอกจากเฟนริวแล้วเขายังได้ทำพันธสัญญาอสูรกับอสูรที่น่าเหลือเชื่ออีกตนหนึ่งไม่ใช่หรือองค์ราชากล่าวถามเขาได้รับรู้เรื่องน่าเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นที่เมืองบริดจ์แห่งนั้นแล้วและ guild master แห่งเมืองบริดจ์เองก็ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องจริงคุณมุโคด้านั้นนำมังกรโบราณที่อยู่ใน dungeon มาเป็นอสูรรับใช้ของตนเองคุณทิสตันได้เห็นมันกับตาตัวเองดังนั้นจึงไม่ต้องสงสัยในเรื่องนี้เลย guild master แห่งเมืองบริดจ์หรือคุณทิสตันกล่าวเช่นนั้นองค์ราชาเองก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจลึกๆให้กับคำตอบของคุณทิสตันก่อนจะหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งมังกรโบราณหรือ Ancient Dragon เป็นมังกรของ dungeon นี้งั้นเหรอแต่ข้าไม่เคยได้ยินว่า มีใครสามารถนำ monster ใน dungeon มาเป็นอสูรรับใช้ได้หรอกนะ พอองค์ราชากล่าวถามเช่นนั้น guild master แห่งเมืองบริดจ์ก็ได้อธิบายว่า คุณมุโคดาได้เล่าให้กับรอง guild master แห่งเมืองบริดจ์ฟังว่ามังกรโบราณหรือ Ancient Dragon นั้น แค่เข้าไปนอนหลับอยู่ใน dungeon ตั้งแต่เมื่อ สองร้อย ปีก่อนเท่านั้นเอง องค์ราชาก็บอกว่าถ้าพูดถึงเมื่อ สองร้อย ปีก่อน เมืองบริดจ์ก็มีอยู่แล้วณเวลานั้น แถม dungeon ก็ยังได้รับการปกป้อง ดูแลอย่างเข้มงวดอีกด้วย อีกอย่างมังกรโบราณมีขนาดตัวที่ใหญ่มาก ดังนั้นองค์ราชาจึงสงสัยว่ามังกรโบราณจะเข้าไปอาศัยใน dungeon ได้อย่างไร โดยที่ไม่มีใครรู้เห็น เมื่อองค์ราชาถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณทิสตันก็บอกว่า เกี่ยวกับมังกรโบราณนั้น เขามีความสามารถขยายร่างและหดร่างกายของเขาได้แม้คุณทิสตันจะไม่เคยเห็นขนาดร่างกายอันใหญ่โตของมังกรโบราณ แต่เขาก็รู้ว่าเมื่อมังกรโบราณหดตัวแล้ว จะมีขนาดเท่ากับเฟนริวเท่านั้น องค์ราชาได้รู้ว่ามังกรโบราณมีความสามารถขยายร่างและหดร่างเช่นนั้นแล้ว เขาไม่นึกว่ามังกรโบราณจะยอมให้มุโคดะเป็นเจ้านายเหมือนกับเฟนริว และเขายังสงสัยว่ามังกรโบราณมีแผนที่จะทำอะไรกันแน่อยู่ เฟนริวและมังกรโบราณหากมีพวกเขาอยู่ แม้แต่ทวีปนี้ทั้งทวีป พวกเขาก็สามารถที่จะครอบครองได้ ช่างน่ากลัวจริงๆที่อำนาจสูงสุดของโลกใบนี้ ได้ไปอยู่ในมือของชายผู้นั้น ในตอนที่องค์ราชากำลังนึกหวาดกลัวกับเรื่องนี้ guild master ก็ได้เล่าต่อว่า ตามที่รอง guild master ได้ถามคุณมุโคดาไป เขาเองก็เกิดสงสัยเกี่ยวกับความคิดของมุโคดาซึ่งได้รับอำนาจทางการทหารอย่างมหาศาลมาไว้ในครอบครองนั้น เขาจะใช้มันอย่างไร โดยที่รอง guild master ได้ถามคุณมุโคดาว่ากำลังวางแผนที่จะครอบครองทวีปนี้หรือไม่ อย่างไรก็ตาม ทันทีที่คุณมุโคดาได้ยินคำถามนั้น เขาก็รู้สึกประหลาดใจและปฏิเสธมันอย่างรวดเร็ว และตรงไปตรงมา ซึ่งรอง guild master ก็ตัดสินคำตอบนั้นได้ทันทีว่าคุณมุโคดาคนนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะครอบครองโลก เหมือนที่ทุกคนสงสัยแต่อย่างใด guild master ยังบอกว่าเมื่อพิจารณาถึงบุคลิกที่อ่อนโยนของคุณมุโคดาแล้ว เขาเองก็เชื่อว่าคุณมุโคดาไม่ได้โกหก แม้เฟนริวและมังกรจะแข็งแกร่งอย่างไรก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วตัวตนในตำนานเช่นนั้นก็ทำตามคำสั่งของคุณมุโคดาเป็นอย่างดี อีกทั้ง guild master ยังเคยได้ยินมาว่า อสูรของมุโคดาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น ยกเว้นเพียงแต่ว่าคุณมุโคดาจะถูกทำร้ายก่อน หรือมีคนปองร้ายคุณมุโคดาเท่านั้น พอ guild master บอกเช่นนั้น องค์ราชาก็บอกว่าข้าเข้าใจแล้ว อย่างไรก็ตาม หากคิดจะต่อต้านพวกเขา ก็คือการเป็นศัตรูกับตัวตนในตำนานอย่างเฟนริวและมังกร หากพวกเขาจริงจังในเรื่องการยึดครองทวีปนี้ ก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากอันใด องค์ราชาได้ตัดสินแล้ว เขาบอกกับ guild master ว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกังวลเกี่ยวกับความคิดที่เป็นอันตรายของนักผจญภัยคนนั้นแต่สิ่งที่เราต้องกังวลคือประเทศใดบ้างที่มีกำลังพอที่จะคิดต่อต้านเฟนริลและมังกรพอได้ยินองค์ราชากล่าวถามเช่นนั้นองค์ราชินีที่ก่อนหน้านี้สนใจอยู่แต่กับของขวัญก็ได้พูดขึ้นมาว่านั่นมันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งแต่มันจะไม่เสียเวลาไปหน่อยเหรอจะคิดเรื่องนั้นไปก็เปล่าประโยชน์คงไม่มีใครในทวีปนี้ที่จะต่อต้านบุคคลที่มีมหาอำนาจเช่นนั้นอยู่ในมือได้แล้วละหากจะทำการเรียกร้องที่ไม่สมเหตุสมผลกับบุคคลเช่นนั้นไปก็ลังแต่จะพบจุดจบเสียเปล่าๆดูจากบุคคลคนนั้นแล้วเขาคงจะไม่สนใจอำนาจใดๆเลยไม่ใช่หรือราชินีได้กล่าวถามออกมาเช่นนั้น guild master ก็ได้ตอบออกไปว่าดูเหมือนคุณมุโคด้าจะไม่ได้สนใจสถานะหรืออำนาจใดๆเลยและดูเหมือนว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตอิสระในฐานะนักผจญภัยเหมือนกับคนอื่นๆเท่านั้นซึ่งดูเหมือนว่าองค์ราชาและองค์ราชินีต่างก็เข้าใจเรื่องนั้นได้พวกเขาตัดสินใจได้ว่าจะไม่ไปยุ่งกับนักผจญภัยผู้นั้นเป็นอันขาดต้องปล่อยให้เขาเป็นอิสระตามที่เคยเป็นมาไม่แน่ว่าเขาคนนั้นอาจจะกลับมาพร้อมกับของถวายที่แสนวิเศษเช่นนี้อีกครั้งก็เป็นได้องค์ราชินีบอกเช่นนั้นองค์ราชาก็ยังได้ย้ำอีกว่าต้องแจ้งให้กับเหล่าขุนนางและสถาบันสำคัญต่างๆของประเทศให้ทราบเกี่ยวกับเรื่องของชายที่ชื่อมุโคด้านั้นเพื่อที่จะได้แน่ใจว่าไม่มีใครกระทำการโง่ๆใดๆอีกองค์ราชาเคยออกคำสั่งไปว่าหากมีนักผจญภัยที่มีเฟนริลเป็นอสูรรับใช้เดินทางมายังเมืองของตนขุนนางและสถาบันหลักต่างๆในประเทศจะต้องแจ้งให้กับทางพระราชวังได้รับรู้ในทันทีและห้ามไปกระทำการใดๆเกี่ยวกับนักผจญภัยคนนั้นเป็นอันขาดและในตอนที่องค์ราชากำลังคิดเรื่องนั้นอยู่ guild master คุณทิสตันก็ได้ทูลเรื่องอย่างหนึ่งขณะที่องค์ราชากำลังรับฟังสิ่งที่คุณทิสตันกล่าวขอสีหน้าขององค์ราชาก็เปลี่ยนไปในทันทีก่อนที่เขาจะพูดว่าพวกโง่เง่าของศาสนาลูบานอฟกระทำเรื่องเลวทรามลงไปอีกแล้วสินะแม้ว่าองค์ราชาจะได้แจ้งกับทุกฝ่ายอย่างถูกต้องแล้วก็ตามแต่พวกศาสนาลูบานอฟก็ยังกระทำการที่โง่เขลาเช่นนั้นในประเทศนี้อีกเมื่อครั้งที่ศาสนาลูบานอฟต้องการที่จะสร้างโบสถ์ในอาณาจักรเอลมานองค์ราชาเองก็อยากจะปฏิเสธมันเหมือนกันแต่ด้วยกฎหมายที่บอกว่าประเทศของตนเป็นอิสระและไม่อยากจะเผชิญหน้ากับหายนะทางสงครามองค์ราชาจึงไม่สามารถปฏิเสธการสร้างศาสนาลูบานอฟในประเทศได้และเขาก็ได้ปล่อยปละละเลยให้ศาสนาลูบานอฟได้จัดตั้งโบสถ์ขึ้น ตามสมควร องค์ราชาเองก็รู้สึกขมขื่นกับเรื่องนี้มาโดยตลอด แต่เขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าคนของศาสนาลูบานอฟจะโง่เง่าได้ถึงเพียงนี้ การกระทำเช่นนั้นกับตัวตนในตำนานอย่างเฟนริวและมังกรโบราณนั้น เรียกได้ว่าโง่เง่าถึงที่สุด ลนหาที่ตายแท้ๆ สมาชิกทั้งหมดของศาสนานั้นมีเยอะออกขนาดนั้นแท้ๆ แต่ไม่มีใครห้ามปรามกันได้เลยงั้นเหรอ พวกเขาช่างเป็นคนงี่เง่าและน่าหงุดหงิดอย่างยิ่ง องค์ราชาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับศาสนาลูบานอฟ แต่เนื่องจากคนที่ก่อปัญหาก็คือคนที่พยายามจะเปลี่ยนคำสอนของศาสนาในประเทศ และไม่ใช่ศาสนาประจำประเทศของเราเสียด้วยซ้ำ ดังนั้นองค์ราชาจึงคิดว่ามันไม่ควรจะเกี่ยวกับประเทศของตน ทำไมไม่หยุดทำสิ่งที่ไม่จำเป็นสักทีนะ ไอ้พวกโง่เง่า องค์ราชาสบถออกมาเช่นนั้น ศาสนาลูบานอฟเต็มไปด้วยคนโง่ที่คิดถึงแต่เรื่องเงิน นั่นคือเหตุผลที่องค์ราชาไม่ต้องการให้สร้างโบสถ์ของศาสนาลูบานอฟในประเทศของตน ตอนนี้เขาเริ่มคิดแล้วว่าไม่อยากให้พวกโง่เง่านั้นได้รับอนุญาตให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับประเทศเอลมานแห่งนี้ ตอนนั้นเองที่องค์ราชินีพูดว่าคุณคะ นี่ไม่ใช่ว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะขับไล่ศาสนาโง่เง่านั้นออกไปจากประเทศงั้นหรือคะ กิลมาสเตอร์ก็พูดตามขึ้นมาว่า ฟาบาทนี่อาจจะดูรุนแรงไปหน่อย แต่กระหม่อมเชื่อว่าองค์ราชินีนั้นพูดได้ถูกต้องแล้ว พวกศาสนาลูบานอฟได้เพิกเฉยต่อพระราชโองการขององค์ฟาบาท และได้กระทำการที่ส่งผลเสียต่อประเทศชาติอย่างร้ายแรง คุณมุโคด้านั้นเป็นคนอ่อนโยน พวกเขาถึงได้รอดชีวิตออกมาได้แต่กระหม่อมคิดว่าหากกระทำการเช่นนี้กับบุคคลอื่น พวกเขาคงได้ไปนอนคุยกับรากมะม่วงแน่แล้ว เฟนริวและมังกรโบราณยังได้บอกอีกว่าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเจ้านายของพวกตนได้ ถ้าหากเฟนริวและมังกรโบราณเกิดอาละวาดขึ้นมาหลังจากที่เจ้านายของพวกเขาถูกทำร้าย ประเทศเราอาจจะล่มสลายจริงๆก็เป็นได้ พอกิลมาสเตอร์คุณทิสตันบอกเช่นนั้น องค์ราชาก็พูดว่านั่นมันก็จริง แม้ว่าเป้าหมายอาจจะไม่ใช่ประเทศเรา แต่ถ้าการอาละวาดของตัวตนในตำนานอย่างนั้นลุกลามบานปลาย ประเทศเราก็คงจะได้รับความเสียหายไปด้วยเช่นเดียวกัน เอาละจากการที่พวกมันได้ขัดต่อนโยบายของประเทศเรา และละเลยต่อความสงบของประเทศชาติ เราจึงขอออกคำสั่งให้พวกมันออกไปจากประเทศเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เหตุผลก็เพราะว่าพวกเขาได้ประพฤติตัวในทางสุ่มเสี่ยงต่อการล่มสลายของประเทศชาติ หลังจากที่องค์ราชาประกาศออกไปเช่นนั้น องค์ราชินีก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะคุณ เราไม่ต้องการคนแบบนั้นในประเทศของเรา ยิ่งไปกว่านั้น นักผจญภัยที่ชื่อมุโคดา ยังได้ช่วยเหลือเราไว้มากกว่าเจ้าพวกนั้นเสียอีก หลังจากได้ยินเช่นนั้นองค์ราชาก็มองดูของขวัญที่ดูน่าทึ่งนี้อีกครั้ง ด้านหน้าขององค์ราชินีมีแหวนสร้อยคอ และต่างหูที่ประดับด้วยไพลินขนาดใหญ่อันน่าพิศวง ซึ่งแม้แต่องค์ราชาผู้เป็นกษัตริย์ยังมองด้วยความตะลึง องค์ราชินีบอกว่าฉันได้ตัดสินใจแล้วว่าจะสวมแหวนสร้อยคอ และต่างหูนี้ไปที่งานปาร์ตี้ในครั้งหน้า และฉันแน่ใจว่าฉันจะต้องเป็นศูนย์กลางความสนใจของคนในงานปาร์ตี้อย่างแน่นอน องค์ราชินีบอกแบบนั้น องค์ราชาก็ได้หัวเราะออกมาก่อนจะคิดว่า ราชินีของเราเนี่ยช่างไร้กังวลจริงๆ ดีแล้ว งั้นข้าขอเอาเขาของสลาโตล็อกไปประดับไว้ในห้องนอนของตนเองดีกว่า องค์ราชาคิดกับตัวเองเช่นนั้น แล้วก็จบการสรุปเนื้อหา แปลมั่วนิยายเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย